สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป .1 ทุกคนนะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 21 มกราคมนะครับ ก็มาเจอ Kru Golf อีกแล้วครับ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .1 นะครับ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันหน้าที่ 20 21 นะครับให้นักเรียนหยิบคณิตศาสตร์เล่มที่ 2 ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็เปิดหน้าที่ 20 เลยนะครับหน้านี้นะครับ นักเรียนเปิดหน้านี้เลยนะครับ แล้วมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับครูเลยครับ มา เปิดยังครับ หน้าที่ 20 นะครับ นักเรียน เป็นหัวข้อต่อจากเดิมนะฮะอันนี้เป็นข้อที่ข้อ 2 ใหญ่นะครับนี่ข้อ 2 ใหญ่ โจทย์บอกว่าวงล้อมสิ่งของที่มีเส้นสีแดง ที่มีเส้นสีแดงนะครับ เป็นรูปเรขาคณิตตามที่กำหนดอีกรอบหนึ่งนะครับ โจทย์ต้องการก็คือ วงล้อมสิ่งของที่มีเส้นสีแดง เป็นรูปเรขาคณิตตามที่กำหนด ทีนี้เรามาดู เขาบอกให้วงล้อมไอ้นี่เส้นสีแดง เป็นรูปเรขาคณิตตามที่กำหนดนะครับ เรามาดูว่า รูปแรกรูปแรกนี่ รูปแรกนี่สามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมใช่ไหมครับนักเรียน รูปสามเหลี่ยม เรามาดูว่าอันไหนเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีเส้นสีแดงเป็นรูปสามเหลี่ยมครับนักเรียน เรามาดูกัน เรามาดูกันเลย เส้นสีแดงเรียนเห็นไหมครับ นี่ อันนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยเห็นปะเส้นสีแดงตรงนี้นะ เห็นปะมันล้อมอยู่ อันนี้ก็เส้นสีแดงนะล้อมอยู่ แล้วก็อันนี้ก็เส้นสีแดงนี่ล้อมอยู่ ทีนี้เขาถามว่ารูปไหนมีลักษณะคล้ายสามเหลี่ยมนักเรียน รูปไหนครับ รูปไหน รูปไหนครูให้รูปนี้เป็นรูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 รูปไหนที่มีเส้นสีแดงเป็นรูปเรขาคณิตตามที่กำหนดเนี่ยเขากำหนดมาว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยม รูปไหนครับ ที่มีเส้นสีแดงเป็นรูปสามเหลี่ยม <laughs> มีคนตอบถูกนะครับ รูปไหน รูปที่ 1 โอ้โห นี่เราก็วงเลย วงล้อมรอบรูปนี้นะครับ เพราะว่ามันมีเส้นสีแดงเป็นรูปเรขาคณิตตามที่กำหนดเห็นไหมครับนักเรียน ต่อมามาดู รูปสี่เหลี่ยม นี่รูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเห็นไหมสี่เหลี่ยม เราต้องหาเส้นสีแดงที่มันมีลักษณะคล้ายกับรูปสี่เหลี่ยม เรามาดูกัน นี่อันนี้เห็นไหมอันนี้เห็นไหมครับ นี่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 เส้นสีแดงตรงนี้ครับ เส้นสีแดงตรงนี้เห็นไหมเส้นสีแดง อันนี้ก็เส้นสีแดงตรงนี้ครับ เส้นสีแดง เส้นสีแดง อันนี้ก็เส้นสีแดงนี้ครับ นี่เส้นสีแดงนี้ครับ ทีนี้เรามาดู กันครูให้รูปนี้เป็นรูปที่1รูปที่2รูปที่3มาดู รูปไหนที่มีเส้นสีแดงคล้ายๆรูปสี่เหลี่ยมที่เราต้องการรูปไหนครับนักเรียน รูปไหน มีคนตอบถูกครับรูปนี้คือง่ายมากเลยนะอันไหนเหมือนก็คือรูปที่2นี่ครับวงเลยฟืบนะเป็นไงไม่ยากเลยครับนักเรียน ฮะ มองออกไหมมองออกเหมือนครูไหม ไม่ยากเลยต่อมารูปวงกลมเนี่ยวงกลมเขาต้องการรูปวงกลมเราก็ไปดูว่า เส้นสีแดงไหนที่มันมีลักษณะ เหมือนรูปเรขาคณิตตามที่กำหนดก็คือรูปวงกลมเรามาดูรูปนี้นะเส้นสีแดงเป็นรูปอะไรครับนักเรียนนี่เป็นแบบนี้นักเรียนเห็นไหมครับส่วนอันนี้เป็นรูปอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะ ส่วนอันนี้ก็เป็นรูปแบบนี้ รูปแบบนี้ รูปแบบนี้ เห็นไหมครับเดี๋ยวครูเขียนรูปให้รูปที่1รูปที่2รูปที่3รูปไหนครับมีลักษณะคล้ายรูปเรขาคณิตที่กำหนดก็คือรูปวงกลม มีคนข้อนี้อาจจะมีคนสับสนนะครับเพราะว่ามันลักษณะมันคล้ายๆกัน แต่เราเรียนไปแล้วว่าวงกลมกับวงรีมันมีลักษณะ เป็นยังไงกันแตกต่างกันอันไหนวงกลมครับนักเรียน มีคนตอบถูกแล้วเห็นเหมือนครูไหมรูปนี้ครับวงเลยวงล้อมรอบไปนาฬิกาครับนี่มันเป็นวงกลมส่วนลูกโป่งมันเป็นวงอะไร วงอะไรครับนักเรียน วงรี ต่อมาเรามาดู ข้อสุดท้าย รูปนี้ ลักษณะที่เขาต้องการคือรูปวงรี รูปวงรี เรามาดูว่าเส้นสีแดงไหนที่มันมีลักษณะคล้ายรูปวงรีมาดูสีแดงนี้ก่อน วงเลยนี่ฟืบนี่เป็นไงเป็นแบบนี้ส่วนอันนี้เป็นแบบนี้ แบบนี้ นี่ ส่วนรูปสุดท้ายเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ เส้นสีแดงมันเป็นแบบนี้ ทีนี้นักเรียนครูให้รูปนี้เป็นรูปที่1รูปที่2รูปที่3รูปไหนครับนักเรียนที่มีลักษณะคล้ายวงรี รูปไหนครับนักเรียน รูปไหนมีใครเห็นดูไหม เห็นเหมือนครูไหม รูปไหนครับนักเรียนข้อนี้ก็ลักษณะคล้ายๆข้อแรกแต่แค่ต้องตอบ สลับกันรูปข้อข้างบนคือต้องการวงกลมส่วนข้อนี้ต้องการวงรี รูปไหนมีลักษณะคล้ายวงรีครับนักเรียน รูปนี้รูปที่3เก่งมากครับวงเลย เห็นไหม เสร็จไปแล้วครับ1หน้า มีใครไม่ทันไหมครับ โอเค เดี๋ยวเปิดหน้าต่อไปเลยครับนักเรียนหน้าที่21วันนี้เรามีแบบฝึกหัด2หน้า เปิดมา หน้าที่21นะครับนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งเขาก่อนเลย ว่าเขาต้องการให้ทำอะไรดูข้อที่3ตรงนี้ครับนักเรียน อ่านโจทย์พร้อมกัน เส้นสีแดงของรูปต่อไปนี้เป็นรูปเรขาคณิตชนิดใด เขียนชื่อรูปเรขาคณิตในช่องว่าง อ่านโจทย์อีกรอบหนึ่งนะครับนักเรียน อ่านตามครูนะ เส้นสีแดงของรูปต่อไปนี้ เป็นรูปเรขาคณิตชนิดใด เขียนชื่อรูปเรขาคณิตในช่องว่าง เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังว่ามันหมายความว่าไง ทีนี้เรามาดูรูปแรกนักเรียนนักเรียนรู้จักไหม รูปอะไร รูปอะไรครับ นักเรียนรู้จักไหม ต้องมีคนรู้จักบ้างแหละ เราต้องเคยเห็นเคยเล่น มันคือรูปเต่าครับแล้วเส้นสีแดงเห็นไหมนักเรียน เส้นสีแดงเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ย อยู่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีก่อน มองไม่เห็น เนี่ยเส้นสีแดงอยู่ตรงนี้ครับนักเรียน นี่ครับ เส้นสีแดงอยู่ตรงนี้ เนี่ยเส้นสีแดงเห็นไหม ครูลบก่อนดีกว่า เดี๋ยวครูวาดข้างนอกดีกว่า เส้นสีแดงเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้ที่อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับนักเรียน เป็นรูปอะไรครับ เป็นรูปอะไร เรียนไปแล้วนักเรียน ต้องตอบได้ รูปอะไรครับ มี4ด้านเห็นไหม4ด้านก็ต้องเป็นรูปอะไรครับนักเรียน รูปสี่เหลี่ยม เราก็เติมไปเลยว่ารูปสี่เหลี่ยม เสร็จแล้ว1ข้อ ต่อมาดูเส้นสีแดงรูปที่2เห็นไหมเป็นแก้วอะไรนักเรียน แก้วกาแฟ เห็นเส้นสีแดงไหมอันนี้ค่อนข้างจะเห็นชัด เส้นสีแดงอยู่ตรงนี้นี่ อยู่ตรงนี้ นักเรียนดูเส้นสีแดงแล้วตอบซิว่ามันมีลักษณะคล้ายรูปเรขาคณิตชนิดใด รูปอะไรครับนักเรียน มันจะสับสนหน่อยระหว่างวงกลมกับวงรี แต่ครูสอนไปแล้วว่าวงกลมมันมีลักษณะเป็นยังไง วงรีเป็นลักษณะยังไง ข้อนี้ตอบอะไรครับ ตอบวงกลมเก่งมากครับ เราก็เขียนวงกลมลงไป วงกลม ต่อมาดู ข้อที่3หรือรูปที่3เห็นไหมครับ เส้นสีแดงอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ มีลักษณะเป็นไงครับนักเรียน เป็นไง มีกี่ด้าน มีกี่ด้านครับนักเรียน นับสิ ลองนับสิ มีกี่ด้าน มี3ด้าน แสดงว่ามันเป็นรูป อะไรครับ รูปสามเหลี่ยมเก่งมากครับ เราก็เขียนรูปสามเหลี่ยมลงไปในช่องว่างตรงนี้เลย รูปสามเหลี่ยม เก่งมากครับมาถึงรูปสุดท้ายแล้ว รูปสุดท้ายมองเห็นเส้นสีแดงไหมครับ มันค่อนข้างจะจาง เดี๋ยวครูเติมให้นะว่ามันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้ นี่เส้นสีแดงอยู่ตรงนี้โหออกนอกเส้นมาหน่อยนึง นี่อยู่ตรงนี้ มันมีลักษณะคล้ายรูปอะไรครับนักเรียนกระจกบานนี้ เป็นไงคล้ายวงกลมไหมคล้ายวงรีไหมสรุปมันคือวงกลมหรือวงรีมันเป็นไงรูปร่างมันเหมือนไข่ไหมครูสอนไปแล้วว่าไข่เป็นรูปอะไร ไข่เป็นรูปอะไรรูปวงรีเพราะฉะนั้นรูปนี้ก็มีลักษณะ คือเหมือนรูปวงรีเก่งมากครับนักเรียนแล้วก็ใส่วงรีลงไป เก่งมากครับ มีใครไม่ทันไหมครับนักเรียน ไม่ยากนะเป็นเรื่องรูปเรขาคณิตเอง เราเรียนไปแล้วอันนี้ก็เรียนเพิ่มเติมก็คือดูลักษณะเส้นสีแดงว่ามันเหมือนรูปเรขาคณิตชนิดใดแล้วเราก็เขียนชื่อรูปเรขาคณิตลงในช่องว่าง ครูก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวิชาคณิตศาสตร์เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในวิชาภาษาไทย เดี๋ยวเจอกันในวิชาภาษาไทยวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ